สวัสดีครับ หมู่บ้านนี้มีอะไรให้ขโมยไหมเอ่ย เอ้ย ให้สำรวจไหมเอ่ย อะไรวะน่ะ
Hello there.
คืออะไรมันจะตามมาใน mod นี้อีกเหรอ ถามจริงๆ mod ที่แล้วก็โดนมังกรตบตูดไป เองยังจะมารังควาน mod นี้อีกเหรอ ถามจริงๆ ปล่อยฉันไปเถอะ ได้โปรด สวัสดีครับผม Lziot และยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAWNCraft อีกครั้งเป็น part ที่สองแล้วนะครับทุกคน ก็ใน part ที่แล้วผมได้ทำการปราบไอตัวบ้านนั้นแล้วได้เกราะนี้มาใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็เลยมาสำรวจ ตอนนี้มาเจอหมู่บ้านใหม่ครับ อยู่ใน biome ที่ชื่อว่า biome บ้าอะไรก็ไม่รู้ รู้แต่ไม่ใช่อยู่ในหิมะแล้วล่ะ มาเดี๋ยว part นี้เราจะมาลุยกันต่อครับทุกคน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อืมไอ้นี่บอกให้ทำอะไรอ่ะ มันว่าให้เราปิด Battle Mode ก่อน part นี้จะสำรวจดีกว่าฮะ เออผมเห็นไอ้นี่น่าเอาไว้ up stat ละมั้ง นี่ไงมี up stamina กับ up เลือด เอาไว้ที่เราเลยกว่าเนาะ เก็บไว้ที่เราดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน ก็ผมมีบ้านสองหลังละ หลังแรกนั้น แล้วก็หลังที่สองคืออีกอันหนึ่ง ก็คือมีสองหลังนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า หมู่บ้านนี้ไม่แน่ใจว่าผมเอาของไปหมดแล้วหรือยัง ผมคิดว่าเราจะมาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมสร้างไว้เลยแล้วกันนะ เอ่อ go โอเคครับ go ไป เราเริ่มกันดีกว่าทุกคน ผมมีอาวุธ มีอาวุธอยู่สามชิ้น ที่ขุดไม่มีแต่มี นี่ปะ นี่ล่ะ โอ้ฉันขอเก็บไว้ที่ตัวฉันสักอันหนึ่งแล้วกันนะ เฮ้ย ถ้าทำแตกได้นี่มาด้วย ได้เชือก ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเนี่ย <gasps> Thank you Obsidian เหรอฮะ อืม เอาแต่ทองนั่นแหละ ฝนตกทุกคนฝนตก อุ้ยมันครับมันกับขนมปัง อ้าวมืดแล้วเหรอ มืดแล้วนอนก็ได้ครับ ตอนเช้าเราจะไปลุยกันต่อ เช้าแล้วครับทุกคน นี่เปิดไปแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดครับ อืมเอามันมา น้องมัน น้องมัน เข้าไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ผมควรจะต่อบล็อกให้เขาออกมาไหม อยู่ในนั้นก็ไม่มีอะไรทำ มา อ่ะอ่ะไปเลยครับ เออ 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 ตกแล้ว ข้างในมีของดีอะไรไหมเอ่ย มีครับ เอาไปซะ thank you จ้า go เป้าหมายเราไปทางไหนวะ ทางนู้นอ๋อโอเคครับ ผมได้ไปรับ quest quest หนึ่งมา มันบอกว่ามีวิญญาณสี่กิโลเลยเหรอ โอเค เอาไม้มาแต่ผมขอไปตรงนู้นก่อนนะ มีหมู่บ้านนั้นอีกหลังหนึ่ง สงสัยว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะ จะมีของดีหรือเปล่า แล้วก็เป็นหมู่บ้านครับ แต่นั่นน่ะ นั่นมันคืออะไร น่าลองไปครับ ไม่แน่ใจว่าเราจะต้องเจอกับตัวอะไรนะ แต่เราลุยกันเถอะ อืม สวัสดีครับ หมู่บ้านนี้มีอะไรให้ขโมยไหมเอ่ย เอ้ย ให้สำรวจไหมเอ่ย อู้ย ของดีเลยนะเนี่ย พัมคินพายครับ มาไว้ก่อนเนาะ ดีกว่าไม่มีอะไรกินฮะ ว่าไงวัยรุ่น ไม่มีกล่องนะ โอเค มันคือการเก็บสวยครับ แบบว่าเรามาเยี่ยมแล้วก็ อ้าว นายมีของดี ฉันขอหน่อยนะ อะไรประมาณนี้ มันได้เยี่ยมเหมือนกันนะเนี่ย บ้านนี้มีอะไรครับ ไม่มีเลย ผมว่าผมควรจะเก็บ torch ไว้หน่อยนะ ขอยืมหน่อยนะ torch ขอยืม torch ไว้หน่อยนะครับ อ้าว อันนี้เป็นที่รับ quest โอเค น้องๆหนูๆ วิ่งเล่นกันสบายใจเลยนะ อือฮึ โอ้ my god มังกือครับทุกคน มังกือ มังกือ เสาวาร์ป ผมเอาเสาวาร์ปมาด้วยแล้วกันนะ โอเคครับ ต่อไปก็ บ้านพวกนี้ อะไรวะน่ะ
Hello there.
คืออะไร มันจะตามมาใน mod นี้อีกเหรอ ถามจริงๆ mod ที่แล้วก็โดนมังกรตบตูดไป เองยังจะมารังควาน mod นี้อีกเหรอ ถามจริงๆ ปล่อยฉันไปเถอะ ได้โปรด ไอ้ข้างหน้านั้นมันคืออะไรครับ มีความสงสัยใครรู้อยากรู้ว่ามันคืออะไร คืออะไรอ่ะ กอบบินเหรอ โอ้ โอ้ ของดี มันออกมาแล้วฮะ ไอ้พวกกอบบินมหาภัย ทีนึง ครับ จัดมา จัดมา เดี๋ยวนะมัน มันฮิวเหรอ อืม โอเค เราไปนอนก่อนแล้วกัน ตอน ตอนกลางคืนไม่อยากจะสู้ด้วยเท่าไหร่ Lively Wooding โอ้โห เหี้ย ไปเก่งไกลๆกูเลย เปลืองชิบหาย ถ้าไอ้พวกนี้ต้องใช้อาวุธที่มีพลังโจมตีสูงๆฮะ ถึงจะสู้มันได้ การ การโป๊กทีละนิดไม่ ไม่ช่วย อย่าไปยุ่งกับมันแล้วกัน ผมไปทางนี้ดีกว่า มาครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับ ผมคิดว่าผมจะเอาเตียงไปด้วยนะ ก่อนหน้านี้ผมได้มาสำรวจตรงนี้แล้วผมคิดว่ามันไม่ไหว ผมก็เลยไม่ได้ลุยกันต่อ เพราะงั้นเอากุญแจเก็บไว้นี้แล้วกัน ไปสำรวจกันต่อครับทุกคน ข้างหน้าประมาณสองร้อยกว่าเมตร อะไรดำๆวะน่ะ มันคืออะไรอ่ะ What is this? บั๊กละมั้ง ได้มีอาหารกินแล้ว เย่ ชึบ ได้มาสิบสองอัน เพียงพอ พวกเราไปลุยกันเถอะครับ นี่อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ ขอหน่อยนะ ไหนๆก็วางล่อตาล่อใจขนาดนี้ นี่มีอีกครับ โอ้โห เยอะเลย เยอะเลย ขอบใจหลายเด้อ มีรังผึ้งด้วยครับทุกคน อันนี้ โอ้ อันนี้ก็มี ปึ๊บ เรียบร้อย ลุยกันต่อครับ นั่นมันคือกริฟฟินอีกแล้ว เมื่อกี้ผมก็โดนกริฟฟินตบตาย ตอนนี้ผมก็จะโดนกริฟฟินตบตายอีกรอบหนึ่ง ทำไมป่ามันจะมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ แบบว่ามันจะพร้อมที่จะตบเกรียนผมตลอดเวลา ไม่ง่ายเลยครับทุกคน อยู่ที่ไหนยังไงก็ลำบาก ฝนตกครับทุกคน มีฟ้าร้องด้วย แต่ว่าหนทางต้องไปต่อครับ เราจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ข้างในขอหลบฝนหน่อยได้ไหม สวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่า The Red Horn Grill กิลสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ยได้ยินเสียงเอ่อชาวบ้าน โอ้ ทำไมต้องมาตอนนี้ด้วยวะ อะไรวะเนี่ย จะเปิดกล่องเนี่ย อุดแม่งเลยใช่ไหม Red Horn Gill กระดาษ โอ้ ขอบคุณครับ มีเชือกด้วย Backstabbing Emerald ครับ ขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปแล้วนะ โอเค อืม ได้ อี เอ็กซ์ พี ครับ นี่อะไรวะเนี่ย Brick ยาล่องหน มาเลยครับ Flint and Steel Chain นี่เราทำเกาะได้ปะ ไม่แน่ใจ แต่อันนี้แหละ ของดีแน่ๆ ลูกธนู Emerald ยาพิษ Flint and Steel วิธีง่ายๆฮะ จบข่าวขังตัวเองไปเลย เออ ทำไมเราคิดวิธีอย่างนี้ไม่ได้วะเนาะ น่าใช้วิธีอย่างนี้ตั้งแต่แรกถ้าเราจะขโมยของ ขังตัวเองแม่งเลย จบเลย ไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้น นี่ใช่ปะ ปึ๊บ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 ตอนนี้ก็ไม่มีใครเห็นละ Crafting Blueprint ว่ะ ขอเวลาแป๊บนึง นี่แหละ ชึบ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 ผมไปอ่านมาว่าเวลาเราตายของในตัวเราไม่หายก็จริง แต่กระเป๋าเรามันจะตกครับทุกคน เพราะงั้นก็ต้อง save ตัวไว้หน่อยนะ แร่แร่ นี่มานี่ ธนูลูกธนูได้ใช้อยู่ อันนี้ได้ใช้อยู่ อือฮึ เดี๋ยวไปตุยของตกมาจะไม่คุ้มเอา โอเคครับ น่าจะมีอะไรละ งั้นเราไปกันดีกว่า เรามาถึงแล้ว ช่างอยู่ใกล้ นั่นมันอะไรวะน่ะ ไม่รู้ ที่เรารู้คือเราต้องไปดู มันก็จะอู้หู พอถึงก็จะอู้วู อะไรวะ อะไรไม่รู้ครับ แต่มาถึงแล้วทุกคน มาถึงแล้ว หมู่บ้าน บ้านแสนสุข มีม้าด้วยครับ ผมไปศึกษามา มันบอกว่า ม้านี่มันมี mod ที่แบบว่าให้เราเรียกม้าได้ด้วยนะ พอถ้าเรา เฮ้ย อะไรอะ ต้องเปิด V-Sync วะ อาจจะบั๊กบางอย่างครับทุกคน ผมผมลองเปลี่ยน shader ล่ะ ปิดไปเลยนะ ไม่เป็นครับสรุปว่าเป็นที่ shader อีกแล้ว เอ๊ะ ทำไม shader มีปัญหาเยอะจังเลย shader มีปัญหาอะไรเนี่ย ลอง ลอง ถ้าสมมติว่าเราลองเปิดเป็นอันนี้อะ โอ้ อันนี้ยิ่งหนักเลย shader อันไหนที่มันดีบ้าง นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ทุกคนเห็นไหม ตัวเนี้ย คืออะไรอะ โอเค เดี๋ยวผมลองดูสิ หวัดดีหนู What อ๋อ แลกของ โอเค โอเค หน้าตัวนี้ ตรงไหนหน้ามันวะ ไม่มีบอก ขุดไปด้วยแล้วกัน หายแล้วครับ ไม่มีละ หมู่บ้านแล้วเนี่ยไม่เคยเห็นเลย ฟาร์มแบบแปลกใหม่มาก อะไรวะเนี่ย อ๋อ ก็นึกว่าลิฟต์ไอ้บ้า โอ้ย ของดีสุดๆครับทุกคน กล่องอยู่ไหนหมด นั่นแหละปัญหาใหญ่ เอ๊ะ อย่างนี้เหรอ อ๋อ นี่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  เอ้ย ยอมก็ได้วะ ใครเล่นตามเกมแกก็เรื่องของมันแล้วกัน แต่ฉันไม่ ฉันไม่เสียเวลาแบบว่ามันรอเปิดหรอกนะ นี่ไง ถ้าฉันเสียเวลาขึ้นมาเพื่อของแค่นี้ ฉันควรจะเป็นบ้าตายก่อน ผมจะเอามันไปเป็นทานน่ะ ถ้าพวกคุณไม่ว่า ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ อยากย้ายด้วย นี่อะไรเนี่ย รอยเลือดเหรอ หืม ไม่ใช่หรอกมั้ง คนจะเป็นคนเผลอทำแบบว่า วายหกนี่ไง มี วาย ด้วย คงจะให้ทำ วาย หกอะไร ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นหรอก เห็นไหมนั่นก็ยังมีคนอยู่ แถวนี้มีเตียงนอนให้นอนไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่กำลังหมุนอยู่ด้วยนะครับ คือผมมาหาเตียงนอนอ่ะ มี มีแถวนี้มีเตียงนอนให้นอนไหม เอ่อ พี่นี่ก็ขยันขายของกันจังเลยเนาะ กลางค่ำกลางคืนก็ยังขายของอยู่ มีเตียงนอนไหมครับ Block of iron เด็กข่อยเต็ดโกกอบโก้มาแรง นี่มันคือบ้าแล้วเนี่ย กรรไกรเหรอ กรรไกร ใส่ผ้าไหม ไข่สองใบ สองบาทยี่สิบ อะไรวะ Block of coal ครับ โอ้เยี่ย ของแท้ อืม โอ้ยยะ เราก็แค่มาก่อดินเล่นน่ะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นหรอก ผมขอตรวจเช็คหน่อยนะครับว่าของข้างในมีของผิดกฎหมายหรือเปล่า แอปเปิล โอ้ย ของดีนะเนี่ย คนนี้มีของดีอยู่กับตัวไม่บอกผมเลย มาครับ เดี๋ยวเราไปบ้านหลังอื่นกันต่อ ตอนนี้เราตรวจเช็คของเสร็จเรียบร้อย เรานั้นรับตรวจเช็คของแล้วว่าของข้างในแบบมีประโยชน์หรือเปล่า ถ้ามีประโยชน์แล้วก็จะอาจจะแบบว่ามูมิบไม่นิดนึง แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ก็จะเอาเก็บไว้ที่เดิมนั่นแหละ มันต้องมีเสาวาร์ปสิ โอ้แกคิดจะมาวัดกับฉันอย่างนั้นเหรอ เข้ามาเลยน้อง พี่จะสอนให้ดูว่าของจริงมันเป็นยังไง ของจริงน่ะมันเป็นอย่างนี้เว้ย นี่ไง ตื่นได้แล้วเช้าแล้วจ้า เพราะฉะนั้นขอเวลาตรวจของหน่อย ของดีมีประโยชน์ โอ้แกมองไม่เห็นหรอกว่าฉันทำอะไรกับกล่องของแกนะ จนต้องลงทุนนะครับ เพื่อหนทางที่โรยไปด้วยหนาม ผมจำเป็นต้องทน กล่องนี้ของคุณปลอดภัยแล้ว จะไปกล่องตรวจกล่องอื่นต่อ ต่อไปก็กล่องนี้ครับทุกคน โอ้ เป็นกล่องที่มีคุณค่ามาก คุณค่าทางสารอาหาร วาร์ปเลย โอเค ถ้าผมหาอานเจอ ผมว่าจะทำอานจะเลี้ยงม้าสักตัวหนึ่งนะ ในกล่องมีเปล่าวะ เดี๋ยวนั้นลองหาก่อนนะ กล่องนี้มีปะอานม้านะ ไม่มี พอมาถึงหมู่บ้านนี้แล้ว ต่อไปก็จะไปกันต่อ What the fuck is that ใช่หมู่บ้านนี้เหรอวะ อ๋อ หมู่บ้านนี้ หมู่บ้านนี้ หืม Rotten Spellbook ว่ะ เอาเรื่อง เจออะไรก็ไม่รู้ครับ รู้แต่ว่ามันต้องเกี่ยวกับหนังสือเวทแน่นอน ปัญหาคือใส่ไว้ไหนแล้วเนี่ย มันเลื่อนได้ปะอ๋อ เลื่อนได้ ต้องถือด้วยเหรอ ก็ซิสโก้ไม่เห็นต้องถือเลย อันนี้ต้องถือว่ะ ปัง เข็มทิศ อ่า สมุดอะไรนะ Healing Circle แต่ว่าได้นี้มาก็ดีเลย เดี๋ยวจะได้หาเวท เวทว่าเวทฮิลมาใส่ ใช่ใช่ใช่ เราจะเป็น berserker ที่ใช้เวทได้นิดหน่อย ชื่อคุณคุณวะนี่มันยาอะไรวะเนี่ย ยาฮิลเหรอ Uncraftable Potion ไม่มีเอฟเฟกต์ไอ้บ้า แล้วมาตั้งโชว์ทำซอกทำซากอะไร เรือโจรสลัดนั่นมันน่าไปจริงๆ แต่ผมคิดว่าถ้าเราไปแล้วน่าจะเป็นกล้วยปิ้งภายในไม่กี่วิพอถึงขึ้นเรือ ทุกคนคิดว่าข้างในจะเป็นอะไร อาจจะเป็นเพชรก็ได้นะ นี่ไง เป็นทอง แต่ว่านี่เป็น iron แล้วนะเนี่ยเอามาก่อนก็ได้นะ เออไม่ stone axe แมว ยังไม่หมด ยังมีอยู่ โอ้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้สะพายกระเป๋าแล้วเราตายของมันจะตกหรือเปล่า แต่ก็ไม่อยากลอง โอ้ my god นั่นมันซอมบี้ใส่หมวกกวางเหรอ มันชอบเป็นอะไรที่สุดยอดซะจริง แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราว่างก็สู้ๆนะจ๊ะ อันนี้เราเคยมาหรือยังวะ เคยแล้วมั้ง ยังครับ นี่ไง ถ้าเราเคยมาแล้วตรงนี้มันจะต้องถูกตัด แล้วก็ แล้วก็หายไป ถ้าเรา ถ้าเรายังไม่ได้ตัดแสดงว่าเรายังไม่ได้มา อุ้ย Fortify Fang Strike โอเค ไม่ใช่อะไรครับ ผมจะได้เอาเวทมาใส่ในสมุด เราจะได้มีเวทใช้กัน น่าจะมีภายในภายใน part นี่แหละ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขอดูอีกกล่องหนึ่ง ต้องใช้เวทช่วยอ่ะ ไม่งั้นมันไม่รอดอ่ะ Bottom of Lightning ถ้าเราจะเอาเวท อาจจะต้องทำฟาร์ม source gem ว่ะ ตัวผมมีทองไหม เฮ้ยถ้าเจอน้อง Starbuncle จะได้เอาแลกนะครับ ให้น้องเขากลายเป็นขี้ข้าของเรา เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าแรงงานรับจ้าง ใช่ครับ เราจะไม่เรียกน้องว่าขี้ข้า แรงงาน แรงงาน แรงงานที่น่ารักของเรา โอ้ มันมาอีกแล้ว ไม่เอา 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 อย่ามายุ่งกับฉันนะไอ้กิฟฟินบ้า ผมคิดว่ากิฟฟินตัวเดียวก็น่าจะละลายทั้งหมู่บ้านได้เลย เพราะฉะนั้นผมจะไม่เข้าไปใกล้มันแล้วกันนะ คือว่าบ้านหลังนี้มีกล่องไหมครับ ผมจะมาตรวจตรวจสอบว่าข้างในมีของผิดกฎหมายหรือเปล่า ผมคงต้องขอตรวจสอบกล่องของคุณหน่อยนะครับ จะเป็นการดีถ้าคุณไม่มายุ่ง ในขณะที่ผมกำลังตรวจสอบกล่องของคุณ หนังสือว่ะ คราวนี้คอมอาจจะมีประโยชน์บางอย่าง อุ๊ย นี่ไงกล่อง แหม เขี้ยวจะพ้นสายตาฉันอย่างได้อย่างนั้นหรอครับ ขน ขนหมีเหรอ อุ้ย เราจะไม่พูดไปมากกว่านี้แล้วกันนะ <laughs> ให้รู้ว่ามันคือขนหมีก็พอ วิผมไม่ตั้งใจผมขอโทษ ผมอ่านวิกิมา มันบอกว่าแซกเนี่ย เราสามารถเก็บของได้ใช่ไหม เราสามารถเก็บของสบู่ เดี๋ยวนะ กินได้เหรอ ไม่ เราจะไม่กิน มันสามารถเก็บของได้ แล้วก็มันสามารถเอายัดใส่ในกระเป๋าเราได้อีกเช่นเดียวกัน ไม่รู้ว่าเขาแก้แล้วหรือยังนะ แก้แล้ว โอ้ แสดงว่าที่ผมดูมันเป็นแพทเก่าดิ แต่ไม่เป็นไร ก็ผมได้ตรวจสอบของของคุณไม่เรียบร้อยทุกอย่างปกติดี เอ่อ คือว่ายังมีอันนี้ที่ยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับ ผมขอตรวจสอบหน่อยนะ จะได้รู้ว่า มันเป็นของแบบว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า โอ้ย สเตรงว่ะ ขอบคุณสำหรับความ โอ้ย ได้มาแล้ว นี่แหละ ผมจะได้มีม้าขี่แล้ว ขอบคุณมาก อุ้ย ผมหมายถึง ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับ ผมดีใจมากๆเลยที่คุณให้ความร่วมมือกันครั้งนี้ หวังว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้นะครับ บ้านหลังนี้จะมีอะไรให้ผมดูไหมนะ รังผึ้งเหรอ โอ้ เจ๋ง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  ผมต้อง ตอนนั้นมีกล่องปะ ฟาร์มผึ้งครับทุกคน โคตรเท่ อย่างนี้ผมก็จะไม่ต้อง ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว นี่ไง พอเราหมุนปุ๊บ มันก็จะได้น้ำผึ้งมา แล้วน้ำผึ้งก็จะมาลงใส่แท้งนี่ ใช่ปะ นี่ไง โอเค ผม mark ไปก่อนนะ ผมอยู่ตรงไหนวะ คอนเล็ก อ่า แล้วเราจะเอาน้ำผึ้งนี้ยังไงวะเนี่ย ต้องเอาขวดใช่ไหม เอาขวดมาแล้วก็กดที่ขวาตรงนี้ เอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง เราเนี่ยมันก็ฉลาดเหมือนกันนี่หว่า หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ดีครับ quest ยังไม่เอานะ ขอสำรวจ โอ้ ปราสาทอะไรวะน่ะ ที่เรามาเจอหมู่บ้านที่เจริญแล้ว โอ้โห ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อันนี้ อันนี้ไม่น่าจะเจริญแล้วอย่างงี้ มาดิ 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 ผมว่าอย่างงี้ไม่น่าจะเจริญแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ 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 ขอเวลานอก แบบนี้เขาไม่เรียกว่าเจริญนะครับ เขาเรียกว่าหนูเยอะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
หนูเยอะกูแตก เกิดไหนวะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เกิดใกล้บ้าน ผมเติมไว้ได้ ดีนะกูเซฟไว้ก่อน ไหนอีหนูบ้า ฉันมาล้างแค้นแกแล้ว ถ้าประสบการณ์ตอนนี้มันไม่สำคัญ สำคัญที่พวกแกต้องตาย นี่อะไรวะเนี่ย คืออะไรอะ หมีเหรอ เอ้ย ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่ สำคัญที่พวกแกต้องตาย อืม อืม เดี๋ยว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 มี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 แขกไม่ได้รับเชิญ แขกไม่ได้รับเชิญคุณมาทำอะไรครับ อ๋อ ตายก็ของตกอยู่ดี หมายถึงว่ากระเป๋าก็ตกอยู่ดี แต่แซกไม่ตกนะ เพราะงั้นเราควรจะทำแซกมากกว่ากระเป๋าหรือเปล่า อ่า นั่นก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ แต่ก่อนที่จะถามอะไรแบบนั้น ถ้าคุณไม่ว่าอะไรผมขอเช็คของในกล่องหน่อยนะครับ ของดีมีคุณค่า อืมหวังว่าคุณคงจะไม่ว่าอะไรผมหรอก เอาล่ะนอนดีกว่า ถ้าคุณไม่ว่าอะไรผมขอนอนข้างๆคุณด้วยนะครับ เป็นบ้านที่อบอุ่นจริงๆเลยนะครับคุณ ก็มีความสุขเลยที่อยู่บ้านหลังนี้ นี่อะไรวะเนี่ย นี่คุณต่อก๊อกน้ำอย่างนี้เหรอ แล้วมันจะใช้น้ำยังไงวะเนี่ย ผมจะไม่ทำให้หมู่บ้านนี้เกลียดผมเด็ดขาด เพราะมันเป็นหมู่บ้านที่เจริญแล้ว การที่ผมทำให้หมู่บ้านที่เจริญแล้วเกลียดผมนั่นไม่ใช่เรื่องดีเลย อย่าขึ้นมานะเว้ย โอ้ นี่พวกคุณมาเล่นอะไรกันในสวนผึ้งเนี่ย ผมคงจะไม่ยุ่งแล้วกันนะ อ๋อ โอ้ย ผมเห็นสิ่งที่หวานหอมมากสำหรับผม ไม่มีอะไรหรอก ไปเถอะ โอ้ my god มีเพชรด้วยครับทุกคน ผมได้ดาบเพชรแล้ว อืม อืม กล่องใหญ่ซะด้วย ออกไป คุณนี่มาเกะกะอะไรกับงานผม โอ้โห พระเจ้าช่วย ล้างเลย มีอย่างใหญ่ล้าง อยากจะเชื่อจะล้างอะไรขนาดนี้ เออ อย่าทำอย่างนี้ เดี๋ยวผมไปตีใส่ คุณจะไปไหนก็ไป อย่ามายุ่งกับผม อืม ก็จะมีกล่องนะ อื้อหือ วิวสวย ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะจัดสรรปันส่วน อะไรที่มันไม่สำคัญก็ได้เอาออก ก็คิดว่าแกทำแบบนั้นแล้วก็จะห้าวจะฉันได้งั้นเหรอ เอามาสิไอ้เบื้อก มาดิ มาดิครับน้อง ไอ้ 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 เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ธนูด้วยเหรอ ขี้โกงนี่หว่า นี่ก็โกงแล้วครับ คุณน่ะโกงผม เข้าว่าไหนได้บ้างวะ เนื้อ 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 โอเค คุณน่ะโกงผม คุณเข้าใจหรือเปล่า อยู่ไหนละ อืม อืม โอ้ ดีนะเนี่ย ทำไปเล่นไป มาแล้วครับน้อง พวกนี้ เดี๋ยวนะ พวกกาด พวกกาดตายหมดแล้วเหรอ ทำไมกลายเป็นซอมบี้ขี้หมาพวกนี้หมดเหรอ ถามจริง นี่คือหมู่บ้านที่พัฒนาแล้วเหรอเนี่ย เละเป็นกล้วยปิ้งเลยวะ ดูเยอะเอาเรื่องแล้วนะ ชึบ อ๋อ เอาน้อง เอาน้อง ขึ้นมาไม่ได้น้องงง น้องขึ้นมาไม่ได้น้องงงสิน้อง พี่ขอของน้องไปแล้วนะ ธนูครับธนู ไม่ใช่ธนูนี่หว่ารองเท้าอะไรวะนะ รองเท้าเหล็กว่ะ ของมันต้องมีต้องใช้ครับ ผมขอกลับบ้านเอาของไปเก็บก่อนนะ อืม โอเค ชืบปึ๊บปึ๊บ ผมว่าผมต้องทำโกดังเก็บของแล้ววะ ของโคตรมั่วซั่วเลยให้ตายเถอะ ธนู เฮ้ยมึงทำไร แสดงว่าหมู่บ้านน่าจะไม่ชอบเราแล้วแล้วแล้วสิ ผมคงต้องรีบเอาไอ้นี่ไปให้อะไรก่อนนะ เราอาจจะขโมยของของเขามากเกินไป จนเขาไม่ต้อนรับเรา มาเล่า นี่ไง ไม่ถูกต้อนรับ ผมแก้ แก้ชื่อเสียงผมได้แล้ว สลับสามโลสองสมุดหนึ่งนะ แล้วก็ไปที่โฮม อ่า เรียบร้อยครับ สลับสาม รั้วสอง สมุดหนึ่ง ได้เป็น inscribe table โอเค แล้วก็เราได้สมุดมานี่ แล้วเราจะใส่เวท โอเค ใส่สมุดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เวทเข้าไป เวทฮิลก่อนเลย แล้วก็ summon ม้า แล้วก็อันนี้สามอย่างครบ เฮ้ย ทำไมน้องเป็นอย่างเงี้ย น่ารักว่ะ น่ารัก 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 โอ้ โอเค โอเค ก็คืออันนี้คือจะเป็น เอ่อ รอบๆตัว อันนี้จะเป็นฮิลวะ เดี๋ยวนะ ลองฮิลดิ วงฮิล วงฮิล แล้วจะฮิลยังไงวะเนี่ย นี่ summon ม้าครับ อุ้ย น้องม้า ไปแล้ว น้องม้าซิ่งแล้ว summon ม้า เบ้นี่มีประโยชน์จริงๆเลย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ฝากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย